คาเฟ่เปิดใหม่ฉะเชิงเทราท่ามกลางสวนดอกไม้ที่โอบล้อมไปด้วยพื้นที่สีเขียว
บรรยากาศดีๆ สบายๆ กับที่นี่เลยค่ะ
U Cup Coffee Farmers Market ฉะเชิงเทราเป็นคาเฟ่เปิดใหม่ค่ะ
ที่นี่
อยู่ที่ตำบลสาวชะโงกอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทราคาเฟ่นี้เข้ามาในซอยค่อนข้างจะลึกนิดนึงค่ะ
คาเฟ่
แต่บอกเลยว่าบรรยากาศที่เนี่ยดีมากๆ
เมล็ดกาแฟที่นี่เขาคั่วเองนะคะ เราสามารถเลือกได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้มดื่มที่เนี่ยเขามีหลากหลายมากๆเลยค่ะ
เข้ม
แล้วก็ยังมีเบเกอรี่แสนอร่อยให้เราได้นั่งทานกันด้วย
แล้วที่ชอบก็คือชอบขนมปังมากเลยค่ะ ขนมปังนะอยู่เขาผลิตเองส่งตรงจากระยองเลย
มาที่นี่ถ้าใครหิวก็สามารถสั่งอาหารจากครัวโรสลินได้เลย แต่ละเมนูเนี่ยน่าทานมากๆ
อาหารก็ไม่ได้ดีอย่างเดียวนะคะ รสชาติเนี่ยต้องบอกเลยว่าอร่อยมากๆคาเฟ่ที่ควรพาครอบครัวเนี่ยมาเที่ยวเลยค่ะ
เป็นอีกหนึ่ง ส่วนเบเกอรี่
เนี่ยอีกหนึ่งชิ้นที่แอมชอบมากๆก็คือเมนูนี้เลยค่ะเมดูวิกเค้กอร่อยมากๆเลยค่ะทุกคนมีก้อนน้ำผึ้งเล็กๆมาให้ด้วย
ทานอาหารเสร็จแล้วเราก็ไปเดินชมดอกไม้กันต่อเลยค่ะ ด้านนอกเนี่ยดอกไม้เพียบเลยค่ะ
ใครกำลังมองหาคาเฟ่บรรยากาศดีๆท่ามกลางสวนดอกไม้ มาครบจบที่เดียวแอมก็แนะนำให้มาที่นี่กันเลยนะคะ